เข้ามาในช่วงนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องของแนวทางของกฎหมายที่มีชื่อว่าการส่งเสริมโอกาสและความเสมอภาคระหว่างเพศนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็ได้มีการผลักดันแล้วก็มี2ร่างด้วยกันคือร่างของรัฐบาลกับร่างของภาคประชาชนแต่ว่าจะไปอยู่ในขั้นตอนไหนอย่างไรแล้วและความสำคัญของกฎหมายฉบับนี้นะคะจะส่งผลดีต่อสังคมและความเสมอภาคและโอกาสระหว่างเพศอย่างไรเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเราจะได้มาพูดคุยกับอาจารย์สุนีชัยรสนะคะท่านเป็นรองประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สุนีคะ
สวัสดีค่ะ
ต้องมองเรื่องของปัญหาความเสมอภาคระหว่างเพศในสังคมไทยก่อนจริงๆล่ะเราได้ยินเรื่องนี้มานานมากแล้วนะคะทั้งในระดับสากลทั้งในระดับประเทศเราพูดมานานมากแล้วแต่จริงๆเนี่ยปัญหาเรื่องนี้ของบ้านเราเนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่มากน้อยแค่ไหนแล้วด้านไหนบ้างคะอาจารย์คะ
ดูเหมือนจะง่ายนะคะกฎหมายนี้เนื่องจากว่าเราเนี่ยเข้าไปสู่การรับรองอนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อผู้หญิงทุกรูปแบบเนี่ยโอ้โหเป็นประเทศต้นๆของสหประชาชาติ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หลังจากนั้นมารัฐธรรมนูญ 2540 เนี่ยก็มีมาตราที่สำคัญคือมาตรา 30 เขียนเอาไว้แล้วมาตรารัฐธรรมนูญ
ค่ะ
50 ก็ยังใช้ต่อมานะคะก็คือจะต้องไม่เลือกปฏิบัติเพราะเหตุแห่งความแตกต่างระหว่างเพศ
ค่ะ
แต่ว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 30 เนี่ยที่โยงมาถึงกฎหมายตัวนี้ก็คือว่า วรรค 4 บอกว่านอกจากห้ามเลือกปฏิบัติต้องมีมาตรการส่งเสริมโอกาสที่จะทำให้
ค่ะ ค่ะ
ใช้สิทธิไปสู่ความเสมอภาคระหว่างเพศมากขึ้นนี่เป็น
ค่ะ
วรรค 3 กับวรรค 4 ที่มีนัยยะสำคัญแต่คราวนี้วรรค
ค่ะ
3 เนี่ยก็ มีกฎหมายหลายๆฉบับพยายามออกมานะคะแต่ว่ากฎหมายหลักเนี่ยคือฉบับนี้ก็เรียกว่าคุณจะต้องส่งเสริมความเสมอภาค ส่งเสริมโอกาสและความเสมอภาคระหว่างเพศทำไมจะต้องเขียนถึงตรงนี้เพราะว่าเวลาเราบอกว่าขจัดการเลือกปฏิบัติต่อผู้หญิงตอนนี้เราใช้กฎหมายอะไร
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เช่นเราอาจจะไปใช้กฎหมายความรุนแรงในครอบครัวเราอาจจะไปร้องต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติแต่มันก็ยังเป็นแบบภาพทั่วไป
ค่ะ อืม
ในขณะที่สิ่งที่มันทับซ้อนกันอยู่ก็คือว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่มีแต่ผู้หญิงด้วยมีทั้งพี่น้องผู้มีความหลากหลายทางเพศเพราะฉะนั้นเขาจงได้รับการ
ค่ะ
ดูแลด้วยส่งเสริมและคุ้มครองคุ้มครองก็คืออย่ามาเลือกปฏิบัติต่อเขาเพราะว่าเขาเป็นกระเทยเพราะว่าเขาเป็น
อืม อืม
ผู้หญิงแล้วก็ห้ามมาออกระเบียบอะไรต่างๆเช่นกีดกันต่อการเข้าทำงานกีดกันต่อการเลื่อนตำแหน่งกีดกันต่อการออกกฎหมายเล็กๆอันนี้ก็พูดในแง่ของการคุ้มครองแต่ว่าวรรคสำคัญก็คือว่าต่อไปนี้จะต้องมีคณะกรรมการระดับชาติ
ค่ะ ค่ะ
ที่ดูแลสองเรื่องนะคะกรรมการชุดที่1ว่าด้วยการคุ้มครอง คือเป็นกรรมการวางทั้งนโยบายทั้งคุ้มครองไม่ให้เกิดการเลือกปฏิบัติระหว่างเพศแล้วก็มีการวินิจฉัยอะไรต่างๆก็มาตั้งคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งซึ่งมีนัยยะสำคัญเพราะว่าเหมือนอย่างเราขึ้นศาลเนี่ยหรือไปหาตำรวจเนี่ยถ้าตำรวจไม่เข้าใจเรื่องของ
ค่ะ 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 อะฮะ
ประเด็นผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
หรือประเด็น พี่น้องหลากหลายทางเพศด้วยก็ตามเนี่ยเราก็จะพบข้อร้องเรียนมากมายเลยเหมือนกับว่าไม่อยากไปยุ่งกับตำรวจและไม่อย่างนี้มันก็ให้มีกรรมการวินิจฉัยการเลือกปฏิบัติระหว่างเพศอยู่ที่นี่มีกองทุนขึ้นมา
อือฮึ ค่ะ อืม อืมอืม
เยียวยาดูแลคือคล้ายๆว่าพยายามให้มันครบวงจรอยู่ที่นี่
อืม อืม
แล้วก็มีนโยบายในการส่งเสริมมีการตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัดอะไรเพื่อมาดูแลให้มันสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้รวดเร็วแล้วก็ทำให้ทั้งผู้หญิงแล้วก็
ค่ะ
พี่น้องผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยสามารถจะมาใช้ประโยชน์จาก กฎหมายเหล่านี้ได้
ค่ะแล้วคณะกรรมการที่จะให้ความเห็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะประจำอยู่ที่ไหนแล้วเราจะเข้าถึงในการขอความช่วยเหลือได้ยังไงคะอย่างเช่นอย่างที่อาจารย์สุนีพูดบอกว่าตำรวจอาจจะไม่เข้าใจกระบวนการมันจะเห็นได้ก่อนหน้านี้เกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะคดีทางเพศที่ผู้หญิงเป็นผู้ถูกกระทำอาจจะมีการถามว่าเอ๊ะคุณแล้วคุณไปใส่แต่งตัวล่อแหลมหรือเปล่าหรือคุณไปทำอะไรที่ทำให้มันล่อให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยเป็นต้นความไม่เข้าใจแบบนี้เราจะไปขอความช่วยเหลือได้ที่ไหนยังไง
ค่ะ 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 คือถ้าเป็นกรณีที่เขาได้รับการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมเนี่ยเขาสามารถมาร้องเรียนที่คณะกรรมการชุดนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะมีลักษณะพิเศษมาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าปฏิเสธบทบาทตำรวจบทบาทของกฎหมายอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายอื่นๆก็ยังดำรงอยู่นะคะเขาก็ไปใช้แต่ถ้าเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม
ค่ะ อืม
แล้วต้องการการวินิจฉัยเยียวยาเป็นพิเศษมาที่นี่อันที่สองก็คือกลุ่มนี้ก็จะมีกองทุนในการรณรงค์เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยหรือผู้หลากหลายทางเพศเนี่ยจะสามารถพิทักษ์ตัวเองได้เข้าถึงสิทธิ์ได้
ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ
ขั้นแรกคุณต้อง
อือฮึ
รู้สิทธิ์สองคุณต้องรวมตัวกันเข้มแข็งเพราะฉะนั้นก็จะมีกองทุนที่จะดำเนินงานในการส่งเสริมศักยภาพเพราะว่าเราคงไม่อยากให้ใครไปต้องวิ่งช่วยกันแต่เขาต้องเข้มแข็งแล้วก็ผลักดันสู้ด้วยตัวของเขาเองวิธีนี้เขาก็จะทำให้การเอาเปรียบหรือการเลือกปฏิบัติเนี่ยมันเบาบางลงเพราะมันก็มีหน้าที่ทั้งส่งเสริมคุ้มครอง
อะฮะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อือฮึ
ทำให้การรวมตัวของผู้หญิงและผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเข้มแข็งดูแลตัวเอง
อืม อืมประเด็นก็คือว่าเราอาจจะเข้าใจว่าไอ้การส่งเสริมโอกาสและความเสมอภาคระหว่างเพศ
ค่ะ
มันคือผู้หญิงให้เท่าเทียมกับผู้ชายเท่านั้นหรือเปล่าแต่ไม่ใช่กฎหมายฉบับนี้เนี่ยหมายถึงหลากหลายความหลากหลายทางเพศทั้งอาจจะเป็นเกย์อาจจะเป็นทอมอาจจะเป็นกระเทยอาจจะเป็นอะไรเนี่ยคือคุ้มครองหมดเลยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ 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 คือถ้าเราสังเกตชื่อกฎหมายเนี่ยนี่คือรัฐธรรมนูญมาตรา30วรรค4
อืม ค่ะ
คำสำคัญของการเสมอภาคคือ
อืม
ต้องมีโอกาสเท่าเทียมก่อน มีโอกาสที่จะเกิดโอกาสที่จะเรียนโอกาสที่จะทำงานโอกาสเลื่อนตำแหน่งโอกาสที่จะไม่ได้รับการมาเอาเปรียบใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นคำว่าส่งเสริมโอกาส
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
จึงไม่ได้หมายถึงว่าต้องเท่าเทียมกันแบบเท่าหน้ากระดานแต่มันมีนัยยะว่าโอกาส
อืมอือฮึ ค่ะ
หลังจากนั้นก็ให้เขาพัฒนาศักยภาพของเขา
อืม
เขาก็จะเติบโตของเขาหรือบางอันเนี่ยมันร้ายแรงกว่าเช่น ที่เขาบอกว่า น้องๆที่เป็นเกย์หรือเป็นทอมที่ไปตรวจเขาเรียกอะไรเกณฑ์ทหาร
ค่ะ อะฮะ
แล้วก็ไปลงว่าไม่รับอยู่แล้วล่ะยังไงก็ไม่รับ 100% แต่ไปลงว่าเป็นโรคจิตถาวรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างอันนี้ก็จะเข้าข่ายของกระบวนการที่มาร้องเรียนตรงนี้ได้
เพราะถือว่า เออ เออๆค่ะค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าไปมีประกาศของ
อืม
หน่วยงานราชการบอกว่ารับสมัครแต่ผู้หญิง
อือฮึ
หรือเวลาพิจารณามีเกณฑ์ที่ไม่เป็นธรรมยกตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็ได้ทุกระดับค่ะ
ค่ะแต่ว่าเรื่องของที่เป็นไฮไลท์สำคัญเลยที่อาจารย์สุนีบอกว่าต้องมีคือนอกจากจะคุ้มครองเนี่ยต้องมีมาตรการในการส่งเสริมโอกาสที่นำไปสู่ความเท่าเทียมกันทางเพศไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่รูปธรรมยังไงถ้าสมมุตินะคะเอาในอนาคตกฎหมายฉบับนี้ออกมา
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีกองทุน
อ๋อที่ว่ากองทุน
ที่ขอให้รัฐบาลเนี่ยจัดสรรงบประมาณ1% ของงบประมาณเลยเพราะว่าผู้หญิงรวมกับผู้มีความหลากหลายทางเพศนึกง่ายๆเนี่ยกว่าครึ่งหนึ่งของคนทั้งหมด
ค่ะ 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 อืม
เจียดเงิน1% มาเป็นกองทุนหนึ่งเยียวยาคนที่ได้รับการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมอันนี้ก็สำคัญ
อืม ค่ะ ค่ะ
สองก็คือมารณรงค์ให้ความรู้
อืม อืม
รณรงค์การพัฒนาศักยภาพรณรงค์กลุ่มที่เข้มแข็งมันก็จะเป็นมาตรการคู่กันไปแล้วก็คณะกรรมการเนี่ยต้องไม่ใช่ภาครัฐอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องมีสัดส่วนของ ภาคประชาสังคมสัดส่วนของกลุ่มต่างๆเนี่ยเข้าไป
อืม ค่ะอือฮึ
ก็จะทำให้การออกแบบของกฎหมายนี้เนี่ย นำไปสู่สิ่งที่เราคิดว่ามีหลักประกันแต่น่าเสียดายนะคะว่า คืออยากจะชี้ให้ดูว่าในกฎหมายที่คปก.ก็มีหนังสือเล่มนี้นะคะ
ค่ะ
ที่เป็นร่างกฎหมายพัฒนามาจากร่างของภาคประชาชน
อือฮึ
คือร่างภาคประชาชนเนี่ยเขาเข้าไปที่สภาแต่ปรากฏว่านายกเนี่ยยังไม่รับรองทางการเงิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คาราคาซังอยู่ส่วนร่างของรัฐบาลเนี่ยที่เสนอเข้าไปก็ไม่ถูกใจ
ค่ะ
ภาคประชาชนนักก็ไปเข้าคิวรออยู่แต่ของภาคประชาชนรอการเงินเพราะนี้ตอนยุบสภา
อือฮึ อืม
ก็ถือว่า ตกไปทั้งสองร่าง
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลใหม่จะรับรองร่างของรัฐบาลไหมสองก็คือรัฐบาลใหม่จะรับรองร่างของภาคประชาชนหรือไม่ส่วนร่างของคปก.นะคะที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ย
อือฮึ ค่ะ
อยู่ในเว็บไซต์ก็มีนะคะเราถือว่าอย่างนี้ค่ะร่างภาคประชาชนเป็นฐานที่
ค่ะ
เกือบสมบูรณ์แล้วแต่ว่าคปก.มาพิจารณาดูแล้วก็เลยขอเติมเต็มบางจุดที่มีรายละเอียดเช่นสัดส่วนของกรรมการ
อืม อืม ค่ะ อืม
หรืออื่นๆที่มีรายละเอียดเสริม
ค่ะ
นั้นจริงๆก็คือฐานของร่างภาคประชาชน แล้วก็อยากให้ทาง
อืม
อย่าคิดแต่ว่ากฎหมายความเท่าเทียมระหว่างเพศเป็นเรื่องของผู้หญิง
ค่ะ อืม
ต้องคิดว่าผู้หญิง หนึ่งคนหรือใครก็ตามที่อยู่ในนี้เป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัว
อือฮึ
ถ้าเขาได้รับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมเนี่ย
อืม
ก็จะส่งผลต่อครอบครัวส่งผลต่อทุกคน
ค่ะ
ก็อยากเรียกร้องให้ทั้งผู้หญิงผู้มีความหลากหลายทางเพศแล้วก็ ประชาชนทุกท่าน
ค่ะ
ถือว่ากฎหมายนี้คือขั้นพื้นฐานของรัฐธรรมนูญไทย
อืม
ที่บอกว่าสิทธิความเสมอภาค
อืม
ถ้าพูดให้เข้ากับสถานการณ์เขาก็จะบอกว่าคุณเป็นนักประชาธิปไตยไม่ได้ถ้าคุณไม่เข้าใจความเสมอภาคระหว่างเพศ
ค่ะ อืมค่ะแต่ว่าตอนนี้ประเด็นก็คือว่ายังต้องรอการยืนยันจากรัฐบาลชุดใหม่อยู่
รัฐบาลใหม่
ทั้งร่างของภาครัฐบาลแล้วก็ร่างของภาคประชาชนแต่เชิญค่ะอาจารย์
ของรัฐบาล ค่ะ มีข้อเสนอเล็กๆว่าถ้ารัฐบาลใหม่จะใจกว้าง
ค่ะ อือฮึ
แทนที่จะไปร่างใหม่
อืม
อาจจะเอาร่างฉบับที่คปก.ได้ทำร่างเนี่ยนะคะเสนอไปที่รัฐบาลตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอาไปปรับปรุงแล้วก็ทำเป็นร่างรัฐบาลเลย
อือฮึ
ก็ยิ่งจะได้ผลมากขึ้นเพราะว่าเนื้อหาสาระเราก็พยายามศึกษาแล้วก็พัฒนารับฟังความเห็นมาอันที่สองก็ประกบเข้ากับร่างของภาคประชาชน
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะมีสิทธิ์เป็นกรรมาธิการ1 ใน 3 แล้วก็เข้าไปแต่ว่าเราเสนอเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเปิดสภานะคะคปก.ก็จะเสนอต่อพรรคการเมืองต่างๆด้วย
ค่ะ อืม อือฮึ
ด้วยความหวังว่าถ้ารัฐบาลไม่หยิบเอาร่างของคปก.ที่ปรับปรุงมาจากร่างประชาชนนะคะไปประกบกับร่างประชาชนซึ่งอาจจะมีร่างรัฐบาลอีกฉบับโอ้โหซับซ้อนมากเลยแต่เราก็บอกว่าเอางี้ละกันสส
ค่ะ ค่ะ <chuckles> อืม อืม
20 คนรัฐธรรมนูญให้สิทธิ์ไว้ถ้าจะกรุณามาเอาร่างของคปก.
ค่ะ อืม หยิบไป ค่ะ
ไปช่วยเสนอประกบกับร่างของภาคประชาชน
อืม
นี่เรียกว่าดีที่สุด
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นกระบวนการรอรัฐบาลใหม่รอรัฐสภาใหม่
อืม
แต่คปก.ก็ไม่ใช่เสนอเป็นเล่มออกมาแล้วก็จบนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีกระบวนการติดตามอาจจะเสนอแนะอาจจะรณรงค์
ค่ะ
ต่อสังคมต่อรัฐสภาต่อเนื่องค่ะ
อือฮึ ค่ะอย่างร่างของรัฐบาลกับร่างของภาคประชาชนหรือคปกเนี่ยแตกต่างกันยังไงเพราะเมื่อสักครู่อาจารย์สุนีพูดนิดนึงว่าร่างของรัฐบาลอาจจะยังไม่ตรงใจกับของภาคประชาชนสักนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ร่างของเราเนี่ยที่สำคัญมาเปลี่ยนคำนิยาม
ค่ะ
เราจะพบว่าเวลาเถียงกันเรื่องคำว่าเพศสิทธิทางเพศหรืออัตลักษณ์ทางเพศในคำพวกนี้ จะถูกตีความต่างกันเพราะฉะนั้นร่างของรัฐบาลจะยังค่อนข้างจำกัด
ค่ะ อืม
ของการอธิบายซึ่งจะทำให้การเข้าใจการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นัก
ค่ะ
โดยย่อนะคะอันที่สองคือสัดส่วนของคณะกรรมการที่มีนัยสำคัญ
อืม ค่ะ
3ก็คือกองทุนที่เราคิดว่าถ้าคุณไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นองค์ประกอบเนี่ยมันก็จะได้แต่ตัวกฎหมายที่เขียนออกมาแล้วไม่สามารถมีเครื่องมือมีกลไกในการปฏิบัติให้เกิดความเป็นธรรมก็จะกลายเป็นการร้องเรียนวินิจฉัยไปโดย
อืม ค่ะ อืม
จบแล้วก็จบแต่นี่
ค่ะ
มีกรรมการวินิจฉัยที่ดีมีเงินทุนเยียวยามีการส่งเสริมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายอยากจะให้อาจารย์สุนีพูดถึงการผลักดันของภาคประชาชนจากนี้ไปเอาระหว่างเรารอรัฐบาลใหม่ซึ่งจะมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้จะเลือกตั้งกันตอนไหนก็ยังไม่รู้เนี่ยนะคะทำอะไรได้บ้างคะในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ภาคประชาชนเขาก็คือเขาก็รณรงค์เขาต้องสร้างความเข้าใจต่อสังคมเพราะว่าบางส่วนยังไม่เข้าใจเขาต้องการพลังของการ
อืม ค่ะ อืม
ขับเคลื่อนร่วม สองก็คือเขาต้องผลักดันให้รัฐบาลใหม่ยืนยันร่างเขาให้ได้
ค่ะ
อันนี้ของภาคประชาชนนะคะ
อือฮึ
แล้วก็การรณรงค์เนี่ยจะต้องทำอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
ไม่มีวันยุติเลยเพราะว่ากฎหมายแต่ละฉบับก่อนจะผ่านเข้าสภาได้กว่าจะเข้าสู่กระบวนการสองสภาย้อนกลับไปกลับมาเนี่ย
ค่ะ
3 ปียังไม่รู้จะจบหรือเปล่าถ้าไม่มีแรงขับเคลื่อนที่สำคัญ
อืม
เนี่ยมันจะอยู่ที่นโยบายของรัฐบาล
อืม
ถ้านโยบายรัฐบาลโอเค เราจะพบว่ากฎหมายเร็วมากแป๊บเดียวก็จบ แต่ถ้านโยบายของรัฐบาลใหม่ไม่โอเคมันก็จะทำให้ร่างนี้ต้องการพลังของการขับเคลื่อนภายนอกสภาค่อนข้างเยอะแต่ก็ยังอยู่ในกลไกของรัฐธรรมนูญนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ไม่ว่าจะใช้อะไรก็ตามแต่มันยากขึ้น
ค่ะ
ดีที่สุดรัฐบาลใหม่ดีที่สุดพรรคการเมืองมีนโยบายว่างๆตอนนี้ก็เอาไปศึกษาก่อนจะดีมากเลยทุก
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
พรรคการเมืองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กรุณาเสนอกลับเข้ามา
อืม อืม
กดดันรัฐบาลช่วย
ค่ะเพราะมันยังมีอีกหลายเรื่องที่เป็นปัญหาของสังคมไทยที่นอกเหนือจากความขัดแย้งทางการเมืองในปัจจุบันที่รอการศึกษาผลักดันแล้วก็ช่วยเหลือกันต่อไป
ค่ะ ค่ะ กฎหมายนี้น้องๆผู้มีความหลากหลายทางเพศหลายกลุ่มนะคะเขาก็รออยู่
อืม ค่ะ อืม อืม
เพราะว่ามันจะช่วยเปิดประตูของการบอกว่าการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราควรจะก้าวหน้ากว่านี้ในฐานะประเทศไทยเนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในการที่เรารับรองอนุสัญญามาตั้งแต่นู้นปี 2528 เราควรจะก้าวหน้าเราไม่ควรจะไปอยู่ล้าหลังประเทศหลังๆเขานะคะอันนี้ก็เป็นมาตรฐานแล้วรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้แล้ว
อืม อืม ค่ะวันนี้เราได้เข้าใจถึงเรื่องของกฎหมายที่ชื่อว่าการส่งเสริมโอกาสและความเสมอภาคระหว่างเพศนะคะซึ่งเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมอยากจะเห็นร่างของคปก.เนี่ยนะคะสามารถที่จะขอไปได้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ ไปดูได้ ไปขอเป็นเล่มก็ได้หรือจะดูในเว็บไซต์ก็ได้แต่ถ้าอยากได้เล่มสวยๆก็ไปขอที่โน่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ที่คปก.ได้เลยใช่ไหมคะ
หรือส่งข่าวไปด้วยวิธีไหนก็ตามเดี๋ยวนี้เขาทันสมัยกันอยู่
Facebook ของสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายก็น่าจะได้นะคะขอเข้าไปได้หรือว่าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้ถ้าสนใจเรื่องนี้ช่วยกันผลักดันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเพศหญิงกับเพศชายเท่านั้นอย่างที่อาจารย์สุนีบอกค่ะมันเป็นความหลากหลายทางเพศที่กฎหมายฉบับนี้ถ้าออกมามันจะเปิดโอกาสไปสู่อะไรอีกหลายๆอย่างได้ในเรื่องของความเสมอภาคทางเพศและความหลากหลายทางเพศนะคะชอบประโยคนึงที่อาจารย์สุนีพูดเอาไว้บอกว่ากฎหมายนี้เป็นการยืนยันถึงรัฐธรรมนูญไทยในสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนก็คือความเสมอภาคกันเราจะเข้าใจระบอบประชาธิปไตยได้อย่างไรถ้าเรายังไม่เข้าใจความเสมอภาคกันนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกฎหมายที่น่าจะผลักดันแล้วก็ภาคประชาชนตอนนี้ก็กำลังผลักดันเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์สุนีชัยรสค่ะรองประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
<laughs> ได้ค่ะ ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะในช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาในช่วงกฎหมายน่ารู้วันนี้จะมีกฎหมายฉบับไหนเรื่องอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ